สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับต่อทรัพย์ที่รักทุกท่านนะครับวันนี้เอ่อสิพาพี่น้องไปเบิ้งนะครับไปร่วมพิสูจน์ในการรักษายางตายนึ่งนะครับ ที่สวนของพี่ผู้ใหญ่โยเนาะน้องตุนเนาะ
แม่นครับหมอสันดอกเด็ก
เขาอยู่บ้านในตอนนี้เนาะ
ห้วยไส้งัวครับ
ห้วยไส้งัว
ครับผม
ตำบลผาตั้งนะครับอำเภอ
ครับ สังคม
สังคมจังหวัดหนองคายนะครับ
จังหวัดหนองคาย
นี่คือการทำงานนะครับเขาลุยกันแบบนี้เลยนะพี่น้องบ่ได้บ่ได้ว่าไปมักง่ายนี่บ่ได้ติดถนนลาดยางนี่เนี่ยเขาไปลึกพอสมควรนั่นนี่นะ
ประมาณขามเขาประมาณสองสามลูกพี่น้อง
อ้าผม
นะครับเมืองทางเขามาครับ
มาเที่ยวฉีดให้ ไอ้เราอยู่นี่ เขาเรียกว่าหา
หาเทือ แม่นครับหาเทือครับ
หาเทือ หาเทือ อีตุนศาสตร์นะพี่น้องเอ้ยตั้งใจทำงานอยากย้อนว่าอยาก ตีแพร่ย้อนว่าอยากให้ฮู้ว่ามันสามารถรักษาได้แม่นบ่ตุน
กี่แพ้นะครับ แม่นครับ ก็การันตีพี่น้องออกแน่นอนนะครับ แล้วก็ออกตลอดนะครับ แต่ว่าออกแล้วเขาก็ต้องบำรุงรักษามานำ
ครับ
นะครับบ่แม่นว่าออกแล้วเขาบ่ใส่ปุ๋ยบ่ฉีดยาบำรุงจังซี่มันก็ มันก็บ่ออกอีกดิแม่นว่าว่ามันต้องบำรุงบำรุงรักษานะครับ
ลางเทื่อก็น้อยก็น้อยใจพี่น้องน้อยใจแบบใดติ พอไปรักษาให้แล้ว เนาะจากยางบ่เคยออกเดะ
แม่นครับ
ยางก็ออกแล้วก็บอกมาอีกว่า ถามเฮากลับอีกว่า ออกไปแล้วจะออกผู้เดียวต่อไปก็บ่ออกว่าซั่น
แม่นครับ
ผัดบอกจั่งซั้นไปอีก พี่น้องต้อง ต้องเปิดใจนะครับแล้วก็ต้องคิดเบิ่งว่า มันบ่เคยออกมันก็ยังออกเอา สิหาไสได้อีกแม่นบ่ตัวว่าเอา
แม่นครับ การันตีพี่น้องนะครับยางบ่ออกนะครับถ้าเขามาหาทีมงานนะครับต่อทรัพย์ ไทยแลนด์นะครับลุยถึงสวนพี่น้องนะครับ อ่าจักหน้อยนะครับ มีโปรเจกต์ไปซอยพี่น้องอยู่ทางสุวรรณคูหาพี่น้อง
แม่นแม่นแม่น
มีทีมงาน อ่าคอยรับใช้พี่น้องนะครับสำหรับสวนสวนยางนะพี่เนาะ
แม่นครับ
เดี๋ยวเจอกับไอ้จอดบู
พี่น้องทางอำเภอสุวรรณคูหานะครับจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับที่
นะครับ
มียางที่มันตายนึ่งนะครับติดต่อเข้ามาหาที่มันต่อทรัพย์ได้นะครับเฮา เฮาเอ่อมีโปรเจกต์ที่จะไปเฮ็ดแปลงสาธิต
แม่ครับ
อยู่อำเภอนี้นะครับ
แม่ครับอยู่อำเภอสุวรรณคูหา
หลายสวนนะครับจำนวนจำกัดฟ้าวทักเข้ามาเดี๋ยวสิเบิดโควตาก่อน
ครับผม
นะครับจะได้ฝากติดตามเข้าไปเบื้องตอนเปิดกรีด ครับพี่น้องถึง
พ่อจะไปอันเพิ่นมารักษายางไตหนึ่งให้นะก็เลยจะไปกรีดเบิ้ง
ถึงแล้วนะครับ ถึงสวนพี่ผู้ใหญ่โยแล้วนะครับ เดี๋ยวครับตามไปเบิ่งกัน
ไปไปมานั่งกินข้าวก่อน มาพี่ก่อน
เดียวครับเดียวเดียว
แป๊บเดียวแป๊บเดียวบ่บันบ่เกินสองนาที
ไปเบิ้ง
มาเบิ้งมาเบิ้งมาเร็ว แต่ถ้าอยากรักษาน้ำกันเนี่ย
หลายประกอบอยู่สวนพี่บอก
ปลายังน่ะ ปลายัง
รวมๆประมาณ หาสิบต้นแล้วมั้ง
โอ้โอ้ถ่ายยิ่งปลาขึ้นบ่
ยางผมมันบ่ค่อยส้ม
อ๋อเขาดูแลดีเนาะ แต่ว่ามันก็แต่ยังไงมันออกแล้วครับเนาะ โอ้ไม่ซื้อไงบ่ถึงทหารกินปุ๋ยน้ำหมูใส่ได้น่ะบ่ออกกันเลยนะ
โอ้ ต้นต้นใหญ่ๆเนี่ยมันตายเนี่ย
ครับ
ต้นน้อยๆจังซี่บ่ตายต้นใหญ่ๆนี่บัก
ครับ
ซุ่มใหญ่ๆล่ะมันตายมัน
อืม
เออ
เสียดายซุ่มน้อยตายก็สร้างมัน
ซุมใหญ่ๆอวบๆน่ะบ่มีมันก็ตายนะ
เพราะว่า ออกก็ออก
ไปกับบ่ล้นน้ำหมู
แม่น
อะไรเนี่ยครับเป็นคุยกันสิหลายกว่าหมู่
บ่ออกอีกบ่ได้ติ
อันนี้ยังบ่ออก
บ่ออกเสยน่ะ
ผู้ใดว่าคุยได้ดีกันแล้ว
เดี๋ยวมาลองมันครับมันมัน
ปุ๋ยอีหยังดีก็เอาปุ๋ยอะไรดีก็เอาเอาไปกับบ่หายคือเก่า
ครับ อืม
ออกตีออกมาเดียวพ่อผู้ใหญ่แล้วก็เท่า
อ่าฮะ
เขาเจ้ามารักษาให้ก็เลย
แม่น
ฉีดไปประมาณจะกันฝ่ามือนึงแล้วก็หยุดคือเก่า
แสดงว่ามีหลายๆคนหลายๆทีมที่บ้านแบบพวกผมอะเนาะ
แม่นแม่น
แม่น
ออกก็ออกแป๊บเดียว
ครับออกออกนิดเดียว
หรือบางเจ้าก็บ่ออกเลย
บางเจ้าก็บอกเลยบางเจ้าก็ออกอยู่ออกออกเข้าขี่ลงไปฝ่ามือนึงก็หยุดตอนอยู่ต่อเพิ่นน่ะออก
ครับ อ๋อ ครับ ครับ
มันเพิ่นหนีแล้วก็เศร้าออก
ห่วยที่เป็นลักษณะแบบนี้
ตอนเพิ่นเฮ็ดบัดนี้เฮาก็ไม่ฉีดจังไดก็บ่เซาบ่ได้แค่เฮาฉีดตลอดนี่ได้อย่างนี้
ครับ
เพิ่นท่าเพิ่นฉีดของเพิ่นนั่นก็ได้
อืม
รักษาเบิดทุกอย่างแล้วก็ยัง
ครับ
โอ้คือมีสะพานคอนกรีตพ่อผู้ใหญ่ แน่นอนเลยว่ะ
ธรรมดาเด้อ
เธอเบิ่งอัน มันเฮ็ดคอผมขาดผมเอารถไถขาดผมรถคอหลุดเลยนะ
ได้
เป็นฟ้าใกล้บ้านเหรอ
ถ้าพี่น้องเคยมาเที่ยว ผาตากเสือ พี่น้องจะฮู้อันนี้เป็นลำธารเป็นต้นน้ำ อยู่เขา รอบๆผาตากเสือนั่นแหละครับตรงนี้ที่อยู่จังหวัดหนองคายนะอันนี้เป็นลำธารไหล
นี่แหละพ่อผู้ใหญ่เราครับ
ลงไปอันนี้ก็ลงโขง
ป้าไปกินพวกไหน
เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ
ไอ้นั่นอันพญาสัน
เอาเขายังทำเป็นเนี่ย
พญาสันสี
ถึงได้เที่ยวมาสองผัวเมียต้องไม่ต้องมันอยู่บ่
ครับไม่เหลือ โอ้โห เรียกจ่อแท้คนกีดเนี่ย เฮ็ดออกจาก
ห่างละสองเมตรแม่งนี่
ยางอีก ครับ ยางอีกเลย ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ดร่วมยี่สิบสองพัน ยี่
ยี่เด็ดร่วม ยี่เด็ดร่วมยี่สองทางบอกเขาไง
ยี่สิบเอ็ดเนี่ยจะพันเดียวครับ
พ่อพ่อท่านได้ใส่กดกัน ของผมยังที่ คุณยโยเพิ่นออกมานะครับ ท่านท่านได้ลองท่านได้ลองใส่เบิ่งนะครับ
ผมบอกครับ ย่างย่างบ่เคยใส่หยังจักอย่าง
อ๋อ
ให้แต่ถามเพิ่นเพิ่นจะเล่นน้ำมือนั่นเพิ่นว่า
ครับ
ที่เพิ่นมาแก้อย่างหาตาย
ครับผม
เขาเรียกว่าโอ้ยที่สวนก็มีอยู่แต่ว่าก็
ครับ
ที่แบบ มาหลักจากใจเพิ่นนะครับ
ครับ
อันนี้เพิ่นได้ว่า ลองลองเปิดใจเพิ่นไปเบิ่งเด้อซั่น มันเปิดใจมันเป็นคิดเจ้าแล้วเด้อซั่นดอก
เป็นนั่นคือให้อยู่ก็ได้เนาะ
ลองเบิ่งคันว่า
แม่นครับ
คันมันออกเขาก็ติดตาม
แม่นครับ
ถ้ามันแบบ บ่ดีเฮาก็เซา
แม่นถูกต้อง
เขาเจ้าเขาเจ้ามาเขาเจ้าก็เซาไปหายไปเรื่อย
อ่าฮะ
ๆที่พวกผ้าพวกขีดละแล้วก็ปุ๋ยวาน
ครับ
จำได้อยู่บ่ต้นใดเพิ่นเฮ็ดได้
ครับเชือกไว้
จำมาได้ดิ
เมื่อยพี่น้อง
ถึงมัดไว้แล้วพ่อ
สองเทือกกับบ่เมื่อยปานนี้
ผู้เฒ่าผู้ขาฟันก็หมองเขายางเสร็จแล้วเนี่ยครับ นี่เป็นสอง รอบแล้ว ขาฟันนี่สามมือ ครับ ผู้เฒ่าผู้ขาฟันนี่ ถามไปเชียงสันด้วยเป็นยังไงแล้วมาตลอดได้หรอเนี่ย นี่แหละปลาเราขีดเนี่ยท่าน
เอามาพี่น้องมาเบิ่งมาเนี่ย
พอแล้วพอแล้ว บอกให้พอพอแล้ว ซาอยู่ไหนซา ซาอยู่ไหน คือบักซาอยู่ไหนสนามพ่อผู้ใหญ่
มีเพิ่ง
ไปเท่านี้
ครับ
นะครับ
ไปอีกโอ๊บอยู่ไม่เห็นเนาะ
พี่น้องครับตอนนี้เราอยู่ที่สวนของคุณพี่ผู้ใหญ่โยนะครับ อยู่ที่ตำบลผาตั้งอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะครับ ที่ทางทีมงานต่อทรัพย์มารักษาไว้ให้หาเทือ นะครับ จักมั่นใจบ่มั่นใจพี่น้องผู้ใหญ่ตอกลิ้นมา อ่า
ลองเมืองลองเมือง
อ่านะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับดูไปด้วยกันดูไปด้วยกัน ต้นนี้บ่ออกมาจักปีแล้วครับพี่
นี่แหละปีที่สี่นะ
ปีที่สี่นะครับแต่เปลือกของข้างหนาแล้วนี่ เปลือกค่อนข้างหนา เปลือกค่อนข้างหนา
มันมันดึงยากเลย
มีดบ่เข้า
เริ่มแล้วครับ เริ่มแล้วนะครับ เห็นเห็นนะครับ เห็นเห็นเป็นน้ำกัน ตอนนี้เกือบเที่ยงนะครับ
มันรู้บ่รู้บ่รู้
เกือบเที่ยง
ไอ้ที่ไปขีด
ไอ้มืออาชีพรู้ เฮ็ดแต่มือสมัครเล่น
อ่า
พอยัง
จากที่บ่เคยออกมาร่วมสี่ปี นะครับ
โจกโจกเนี่ย
และทีมงานต่อทรัพย์ก็มา
โอ้ส่งไหลแห้งอยู่นะ
รักษาฟื้นฟูไว้ให้
ครับ
ก็เห็นเป็นน้ำกันนะครับพ่อนี่ครับ
ครับ
เห็นเห็นนะครับ เห็นเห็น
เมื่อก็หามันเต็มโปะ
เสือใช่เสือใช่
พี่น้องครับ เขาบ่ได้เฮ็ดกันเล่นๆบ่ได้นั่งอยู่ห้องแอร์แล้วเว้าเขาลงพื้นที่จริงลุยจริงเราที่เห็นติดตามกันตลอด
มัน หลวดมันสั่นเอาหลวด
นะครับ
ตั้งดินก็ได้
สี่ปีบ่ออก ก็ยังออก
ก็เตะเอาตัวนี้ไว้ก่อน
เรียก
นี่ยศแรกในรอบสี่ปี
ต่อนะไว้ต่อ
อย่าอย่าไปปล่อยถึงไว้อย่าไปปล่อยถึงไว้
ไว้ต่อ
มาตั้งนะยัน
อย่าไปปล่อยถึงไว้
มาตั้งแม่นเบิดเลยสี่หาต้น
นะครับ ป๊าดสวนผู้ใหญ่โยออกสุดต้นมาเนี่ยเฮ็ดจังไดบัดเนี่ย
ถึงมาพอไง
บ่ได้เฮ็ดเหล้าบ่ใช้เงิน สุดยอดเลย
พอดี
อย่าไปปล่อยทิ้งไว้นะครับติดต่อเขามาหาทีมงานนะครับมีอย่างคุยกันปรึกษาหารือผมยินดีให้คำปรึกษาฟรีบ่มีค่าใช้จ่าย ถามกันเบิ่งเสียดายบ่มีหยังดอกอุตส่าห์ปลูกมาตั้งหลายปี ถือถือใจบ่พี่เนาะโอโอเคอยู่เด้เนาะ
โอเคเนี่ยจ้ะ
เอาไปเบิ่งอีกต้นหนึงหนึงดูที่ออกทุกต้นบ่จังได
บ่ถึงทอเด้อย่างครับสวนบ่ถึงทออย่างนี้
มันเป็นสัญญาณต้นสดเลยอ่ะ
นี่อยู่นี่นี่นี่
อ่ะ
นี่
อ่ะอีกต้นหนึ่ง
นี่ก็ว่า แบบแบบแบบขี้หัวขี้ไข่ได้บ่
เออ
จะถึงแกนท่านละ
นี่
มันบ่แน่นะ
เออ นี่นะครับพี่น้อง
เปลือกนิ่มบ่พ่อนิ่มบ่ตอนจีบนิ่มบ่
นี่บอยที่ผมนะ
นี่
นิ่มไหมเนาะ
มันถึงแกนนะ
พ่อพ่อนั่นเดียว
เป็นแบบมีบ่ล่ะ
มันจีบ
มี แต่ว่าบ่ฮู้ ว่าสิออกหน่อยออกหลาย เพราะว่าอย่างมันเปิดหน้าไหม
นิ่มบ่พ่อ
มันก็แข็งอยู่แล้วเพราะมันเป็นตัวอย่างเปลือกใหม่
ครับ กำลังกิน
บ่ถึงท่อน้ำยางจ้ะ
มันไม่ถึงใช่ปะ
สดๆนะครับบ่ได้เตรียมบ่ได้หยัง ให้เบิ่งไปนำกันเลยเห็นเห็นไปนำกันเลย
แล้วก็ย่อย โอ้ตอนนั้นออกดีเลย
แม่นทะลักเลย
ตัวนั้นมันเปลือกนี่ดินี่มันเปลือกเก่าเลยนี่
ครับ
อย่างมันเปลือกเก่า โอ้มันเลือดลายตัวเนี่ย
พวกนี้
พุ่นน่ะ
โอ้แตกซื่อๆอยู่
โอ้
เอาเข้าพี่ก่อน
ยางมันเลือดลาย
เอาเอาเข้าพี่
หน้ายางบ่ทันถึง บ่ถึงท่อน้ำยาง
เออ เออ นี่ไง นี่ไง
ไง
พุ่นน่ะ
ซึมแม่นครับ
เริ่มแล้ว เมื่อกี้มึงกันลูก ยังเหลือเยอะ
พุ่นน่ะ
เปลือกมันหนา
โอ้
อืม
เป็นเกิดมาป่ะ
เปลือกหนา เปลือกมันหนา
นี่กดเองให้ลูก
แต่บอกพี่น้องเฮา
ฮะ
กดเข้าไปด้วยกัน
อย่ากดเข้าไป
ที่เขาแกนป่ะ
มันบุ้ยสวยต้มเสียดายน้ำยาง
กดลงต่ำๆรถไอ้
เห็นว่าเอามีดปลายสนมันจิกเข้าไปนั่นน่ะ
ฟังเหนียวนะ
คน
แล้วมันก็ทดลอง
มันออกอยู่แล้วล่ะ แต่มีปัญหาเรื่องที่ว่ามันฐานมันสิมีไอ้ตอน
มันติดต่อเนื่องบ่ติ
มันก็คือ
มันสิออก
มันนี่มันเป็นเนื้อเยื่อที่
มันถอดเปลือกเลยดิ ครับ
ไอ้
เนื้อเยื่อเป็นเนื้อเยื่อแล้วที่
บริษัทหนึ่งเขาจะเอามาเฮ็ดน่ะ
ครับผม
ไอ้เอาน้ำเท
ครับ
เทรอบโคนมัน
ครับ
อาทิตย์ละสองเทื่อเทื่อละเทื่อ
อีก
อืม
ออกบ่ครับ
อีกสาม
บ่มีหรือบ่
อาทิตย์แรกออก
อีกสามต้น
ออกอีก
แต่จะถึงประมาณจะเข้าสิดึงมาก
อีกสามต้น
ตัวนี้บ่ปานใด
ก็ถึงหนึ่ง
เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งอีกทีนึง
คนตัวนึง
อ่า อีกต้นนึงนี่แต่เนาะ
เนี่ยต้นนี้ที่ออกลายในอย่างเกิดมานี่ ต้นนี้ออกลาย
ต้นต้นหนึ่งสาม
ต้นนี้ต้นนี้ที่ออกลายกับต้นนั้น
มาตัวละกี่เลยครับ
ลุยจริงนะครับ ลุยจริงให้จริงนะครับ
ป้อนเนี่ย
แต่พอเพิ่น กรีดเองเลย อ่ะ มาเรียนมีเบิ่งเนาะ ก็ยังดอกผมเสียดาย เสียดายต้นยาง
โอ้ชาวสวนกันถ้ามันออก
ครับ
เมื่อถึงต้นมันก็
เห็นนะครับพี่น้องเบิ่งไปนำกันนะครับ
เปลือกหนานะสาม เจ็บนะ
เบิ่งไปนำกันนะครับพี่น้องครับหลังจากที่บ่ออกมาสี่ปีนะครับ สร้างความเสียหาย
อย่างมาจัง
บ่แม่นน้อยๆนะครับ
นี่หัวไทยคุณ
กำลังกำลัง
ความเสียหายบ่แม่นน้อยๆเลย
จะดึงออกไปไปสามข้องเดียวก็ได้นะ
มา ดึงเลิกเลิกเลิก
มันจะดูทันที
อันนี้ มันถึงเนื้อแล้วนะถึงเนื้อถึงเรื่องนะ
มาถึงมีดปลายมีดที่มันไงตัวให้มันถึงมาถึง
ออกด้ามจิ้มนะครับว่ามันถึงบ่
อืม
อืม
นั่นดี
แม่นครับ
นั่นแหละ
โปะมาใส่ครับ
ขึ้นเลยเลย
ของแท้น่ะถึงแล้วน่ะ
มาโปเอาโปมาเลย
เอาผัวใส่แบบนี้
คิดเป็นร้อยสวนบ่มีพลาดคือสวนนะครับ
อันนั้น ท้องมันออกหลายนี่ก็ได้
มันนั่นแต่งบ่คือเขาเฮ็ดเด้เขาสิอ้ายเฮ็ดอ่ะ
ยอด
อันนี้บ่มีแล้วท้อง
กรีดก็กรีดยาก
โอ้
มา กรีดยากเลย
ท้องบ่มีแล้ว
กรีดบ่เป็นนะผมอยู่นี่
มีท้องมาตรวจ
ฮะ กรีดบ่เป็น บ่เป็นเด้
ของผมมันต้องเปิ้นมันต้องทอกันด้วยของผมนะ
เดี๋ยวอยู่บักเลิกๆพุ่นเนาะ แม่น เพิ่นกับเดือยต้องพอกันเด้ ตัวนี้ก็แม่นหมด ตัวนี้ก็ตายเด้แต่ว่ามันกรีดเพิ่มขึ้น
บ่หลายว่าขี้คุย
เพิ่งมาที่จริงตัวนี้มันเหลือหลายเด้อผม
ขี้คุยว่าซั่นเขาเจ้าว่านะ
ไม่ได้กรีดตัวนี้
ออก แล้วออกตลอดพร้อม
ถ้ามันออกอ่ะ ตัวนี้เป็นนาที่ผมเปิดไม่นะ แล้วเขาจะบ่เปิดไปนะ
อีก สองต้น
ให้มันรักษารักษาต้องกัน
นะ
มันตายมันมาเกิดข้างในตายกัน
เออทำ
มันมันดำ
อีกต้นนึงอยู่แถวไหน
คุณนะครับอีกสอง
ฮะ
อีกสอง
ไป
ปุ๊บปุ๊บ
ฟังฟังพูดบอกป่ะ เดี๋ยวข้างหน้า
เป็นขีดปกติเลยครับ
นะครับ อีกสองต้นฟังเรียนบ่ นี่รถไหนนี่รถ เดี๋ยวพี่น้อง จากที่บ่เคยออกนะครับเอาจนได้ เอาโผมาใส่นะครับเอาเอาถ้วยมาใส่นะครับ
ค่อยๆเริ่มไหลก่อน เมื่อไหร่จะเขียนมันมีหัดดังได้ด้วย
ออกหลายนี่อย่างตัวนี้
ถ้ามัน ครับ มันมีย่อยเลยเดี๋ยว
แต่มันเบียดเบียดจะเริ่มจากนี้
ฮะ มันมันมันจะหาตรงนี้ออกมัน
เบียดเบียดขึ้นจะเริ่มจากนี้
เขาบ่รักษาให้มันเป็น
ออกมาบุญนี่เลย
ออกแค่สักอาทิตย์นึง
ที่ถึงต้องพอ
อืม
แค่นี้ กรีดไปแค่
เฮ็ด
มัน
มันก็หยุดหยุดหยุด
ก็หยุด
ที่
ตายไปเลย
ที่ผมไปเฮ็ดมา
มันก็ถอยออกถอยออก
ร่วมร้อยสวนเนี่ยออกตลอดนะครับ
เพราะว่า
ครับ
มันออกเพราะว่ามันขีดเบี้ยจะเริ่ม
ออกออกตลอดเลย
พอมันได้เปรียบ
พี่น้องครับนี่เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับที่บ่ออกและก็สร้างความเสียหายให้กับเกษตรกร
เบียด
ผมเชื่อว่าทุกสวนต้องมีแบบนี้เห็นบ่ใหญ่ๆเปลือกแตกเลย
พูดพูดเรื่องนั่นแหละ
นะครับ เป็นแบบนี้แหละ
โอ้ยไอ้เส้นสันก็เป็นห้าแล้วบ่อยขีดยางตัดเป็นป้าแล้วนี่
ผ้าแรงไปเลยเด้อเนี่ย เอามาเบิ่งกันต้นนี้
ปกติผมไปขี่ขี่เส้นนี้แล้วผมขี่
นี่เราเราขีดเป็น สี่ห้าแค่ไหนเส้นสันน่ะ
โอ้ยมาไกลมาไกล
โอ้ขาลอยก่อนเหรอ
มาไกลต้องอยากได้หลาย เพราะมันไม่คุ้มขนาดได้ล่ะ
เบียดเล่นวะ
เออต้องเอาให้คุ้ม
ยังไงเอามองได้ดีดึกให้นะ
ตีแกนกักเลย
หน้าเก่านะ
ต้องเอาให้คุ้ม
หน้าเข้าเลยครับ
ไม่ไม่หรอก
เดี๋ยวที่กันนะ โอ้เฮ็ดบ่เกิดดอกมีดจังซี่
มันจะกรีดเลย เห็นอยู่ ต้องเฮ็ดยากเลย
เวลาเอาตรงมันพ่อผู้ใหญ่พุ่นล่ะเออ
มันแล้วเดี๋ยวมันอยู่ในพุ่นเนาะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว มีดไผก่อน
นี่สิไอ้
โอ้
มันมันนานอ่ะเกือบมันตาย
มีดไผมีดมัน
น่ะเห็นบ่
เอาข้องเดียวเลยนะ
บ่เคยผ่าปอกจักเทื่อเลยไปเฮ็ด
เอาข้องเดียวเลยข้องเดียวเลย ข้องเดียวรู้จุเรื่องเลย เอา
ครับ ปลาถั่ว
พี่น้องเอ้ย
เอาตัวมา
จักสิว่าจั่งใด
เอา
เอาทิศ
ตอก
เอาไปเฮ็ดให้ผมแหน่เอาไปรักษาให้ผมแหน่ ผมอยากให้พากันได้เงิน มัน
หืม เอาไปข้องเดียวพ่อ
เสียดายเนาะน้องเนาะ
แม่อะไร
เสียดาย
อันนี้พี่น้องสังเกตว่าครับเพิ่นกรีดควางเดียวดิ กรีดเที่ยเดียวครับนะครับกรีดของบ่เล็กนะครับ ตัวนี้ กรีดควางเดียว นะครับ การกรีดเข้าไปอีกจักสองสามมีนี่บ่ต้องห่วง
อ่ะไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งเบิ่งอีกต้นหนึ่ง ไปเบิ่งอีกต้นหนึ่ง
มันก็เป็นต้นนะเป็นนักเป็นเบาเนาะ
แม่แม่พ่อ
แม่นครับแม่นครับ
อย่างทุกนี้เปลี่ยนท่อกัน อายุท่อกันได้แหละเนี่ยเป็นการเปลี่ยนมาเนี่ย
เป็นหลายพวกนี้เพราะว่ายังว่าเป็นหลายเนี่ยเป็นสภาพ
ลายประมาณพันกว่าเนี่ยนะครับ
มีอยู่
เนี่ย
คิดเบิ่งคันยางออกตืมพันกว่าต้นเราสิได้เงินเดือนหนึ่งหลายปานใดบ่แม่นน้อยๆนะปีหนึ่งละ
ถ้าเป็นที่ปะนี่ ของอ้ายบ่เป็นปานนี้เด้อพ่อ
ตะกี้ไม่ใช่เกี่ยวได้จิตเนี่ย
เท่าไหร่เอาแม่นบ่ล่ะ บ่แม่นน้อยๆครับบ่แม่นน้อยๆ
ลืมข้าวบ่ได้เสียงต้นนี่
ที่เขาจีดเพียงนั่น ตะกี้เนี่ย
ตัวนี้บอกเต็มหนา
เขาบอกเบอร์จิตเพียงเทิง
ครับ
พอเปลือกมันเป็นมันตาย
จิ้มมันก็รู้
กำลังออก
ครับ มีอยู่ มีทุกต้นล่ะเนี่ย
แต่ก่อนบ่มีเลยบ่พ่อไง
แตะกอนจิตขาวเป็นเวิร์นได้แหละ
หนาตายแล้วเนาะ
จากมือแล้วครับมาแก้มาแก้ไข
เดือนหนึ่งครับ
เดือนนี้
ใช้ระยะเวลาเดือนหนึ่งครับพ่อในทำการรักษาฟื้นฟูให้
เป็นเป็นล่าดำแล้วเนี่ย
มันเปลือกตาย เปลือกมันแห้ง
ต้นนี้หนักนะครับอาการหนัก
เปลือกมันแห้ง
ออกอยู่ ออกอยู่
เท้าจีเขาถึงมันจะออก
อืมบ่ผิดพอเลย
จิกเบิ่งปุ๊บแบบ ปึ้งเลยนะนะ
ออกอยู่
ออกอยู่ดอก มีอยู่
เอากินอะไรเนี่ยครับ
ฮะ
เอากินอะไรเนี่ย
ออกอยู่
ออกคือกัน
ขีดต้องขีดที่นั่นต้องขีด
รอบมั้งครับ
ต้องขีดหน้าใต้นี่นายยันขีดนี่ต้องดูด้วยนะ
หน้าเตะ นี่
ครับ กินรถไปหาเนี่ย
ลูกน้องต่อไปเลย
ตัวนี้มันหลอกขาบไปตัวนี้
โอ้ออกไว้ตัวนี้ไหลลิ้นเลย ไหลริ้วเลยซะเนี่ย
เออ
เอาเราลิ้นกระตอกลิ้น
ไหลริ้วตรงเนี่ย
โอ้นี่ออกเต็มหน้าเด้อบัดนี้
มันเป็นทั้งมันเป็นนักบ่ตัวนี้
มันหลอกขาบดอก เอาขายอยู่ดอก
สังเกตว่าพี่น้องนะครับขีดเที่ยวเดียว นะครับ มีดเดียวนะครับ เอานี่
ไอ้บ้านห้วยแซงงัว จะเอาเงินไปไว้ไสน้อบัดนี้เนาะออกทุกต้นบัดนี้
ใช่หรอ
นี่ครับ เอา
ตั้งน้องกินเลยเชือกฟางแดงมัน
นะครับนานี่เขาว่า
ฮะ
เอามาพี่ผู้ใหญ่มาสรุปงานกันเอาต้นนี้นี่ละ เดือนที่แล้วเนาะผมมาหาพี่เนาะผมมาหาพี่แล้วก็มาขอโอกาสพี่ ว่าสิมารักษาฟื้นฟูให้ นะครับพี่ก็ให้โอกาสน้องนุ่งก็มาทำการรักษาฟื้นฟูให้ สรุปมันก็ออกหน่อยเนาะออก
ก็เริ่มออกอยู่
ก็เริ่มออกก็เริ่มออก
หลังจากที่บ่มีอย่าง
ครับ
หลังจากที่เขาขีดบ่มีอย่าง
ครับ
แต่ว่านาเนี่ยก็คือว่ามัน
มันตาย
มันมันเป็นเชี่ยอะไร
มันเป็นเชื้อราดำ
ครับดาดาลำ
ตัวนี้ก็คือหนาไม้
ครับ
เพิ่งเปิดมีดแรก
พี่น้องสังเกตนะครับมีดแรก
เปิดมีดแรก
เต็มเต็มหน้าปะนี่
เต็มคาราเบล
นะครับเต็มคาราเบลนี่คนว่า นะครับ
แต่ว่าอย่างกับไรแห้ง
ครับ
ซีดบ่ครับหรือว่าไงครับ
ไปแห้ง
ฉีดฉีดพ่นครับ
ฉีดพ่นฉีดพ่นครับ
มันเป็นน้ำยาพ่น
ครับ
น้ำยาพ่นฉีดพ่น
อ่าถือว่าหาต้นพี่ผู้ใหญ่ให้ให้เตรียมร้อยให้จักเปอร์เซ็นต์
อืมโอเคดู
โอเคนะครับ
แต่ว่าได้เก้าสิบ
เก้าสิบ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้เลย
ครับอันนี้ถือถือว่า
ร้อยหนึ่งกับพ่ได้เต็มเนาะ
ครับยางบ่ออกมา
เพราะว่าเพิ่งทดลองเลย
ยางบ่ออกมาจักปีละพี่
อ่ะเพิ่งทดลอง สี่ปีแล้วอย่างสุดเนี่ย
ครับย
สี่ปีละ
ยางบ่ออกมาสี่ปีพี่น้องนะครับรักษาแค่เดือนเดียว
เจาะหนาได้กับว่ามีอย่างเนี่ยหากันหาหาก็ได้นี่แหละ
อันต้นบ่เปลี่ยนเขาสีพ่นได้บ่
โอ้แห้งดีครับ
ที่ทางไอ้ทางตัวแทน
ซื้อได้
ดีมากเลย
เขาไปเฮ็ดเดือนหนึ่งเนาะ
แม่นแม่นครับ
มาฉีด
ชื่อมัน
แม่นครับ
พ่นเดือนหนึ่ง
ชื่อว่าไงครับเนี่ยชื่อว่า
คือมันคือว่าต่อซับ
ครับ
โอ้บ่เคยได้ยินเทื่อบัด
ติดต่อครับ
ครับ
ต่อซับ
มีปุ๋ยมีน้ำกรดมียาบำรุงเพราะตอนนี้การันตีออกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ต่อซับว่าติ
สำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับ
ถ้ามันออกจังซี่ก็ถือว่ายังก็ยังไข่
แม่นครับออกดี
ก็ยังไข่
ออกดีคันคันมันบ่ออกนี่บ่ออกเลยดิแม่นบ่
บ่ออกก็บ่มีเลย
แถวแถวแรกพ่อพี่ผู้ใหญ่เพิ่นมากรีดทุกต้นเลยดิหาต้นที่ผมมัดเสียฟางนี่บ่ออกจากต้นครับ
คันเฮาพ่นก็ได้เช่นน่ะพ่อผู้ใหญ่ นะ
พ่นเอาครับ
บ่คันเฮาพ่นทุกต้นเลยนะ
โอ้แห้งดีดีมากเลยครับดีมากเลย
โอ้ยเพิ่งดีครับเพิ่งดีเพิ่งดี
เพราะเฮาผสมมันก็บ่เท่าไหร่บ่
แม่นแม่นพ่อผสม
แม่นครับ
ผสมน้ำ
แม่นครับ
อัตราผสมกับมันก็บ่ค่อยเปลืองเท่าไหร่แม่นบ่
แม่นพ่อบ่เปลี่ยนครับ
หนึ่งหนึ่งต่อแปดสิบ
หนึ่งต่อแปดสิบหนึ่งเจ็ดร้อยหนึ่ง
อ๋อจะนอน
นะครับ
พอแปดสิบลิตรมันบ่
หนึ่งก็
แม่นแม่นครับแม่นครับ อ่า พี่น้องนะครับที่มีปัญหา
รุ่นรักษาบ่นี่หรือว่าต้นบ่เปลี่ยนเฮาฉีดนี่เด้บ่สิบ่ได้ลดลงอีกอยู่บ่หรือไง
นะครับ ยาง ยางที่บ่ออกให้บอกต่อซับแม่นว่าพี่ผู้ใหญ่
แมนแมนแมน
การันตีจากอ่าพี่ผู้ใหญ่บ้านห้วย ไซหัวนะครับพี่ผมขอซื้อที่อยู่เบอร์โทรไว้นะ
เดือนละเทื่อ
เพื่อพี่น้องว่ามัน
แต่ว่าใส่ผสม
ที่
มันออกบ่ออกสินะ
เลยบ่ผสมหนึ่งเลยบ่ใช่
ที่หกเก้าหมู่ห้า
ครับผม
ตำบลพระตังอำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย
เพราะมันบ่มันบ่ป่วยบ่หยังสินะเฮาอยากฉีดไว้สินะ
ครับ โทรศัพท์ก็ศูนย์เก้าเจ็ด สองห้าหนึ่งสองเจ็ดศูนย์หกครับ
อ่าซื้ออย่างพี่
ผู้ใหญ่โยผู้ใหญ่โย
นะครับ พี่น้องเกษตรกรโทรมาถามพี่ผู้ใหญ่โยได้นะครับ ว่าออกบ่ออกนะครับ จังไดก็ฝากติดตาม
แต่ว่าก็ต้องเบิ่งไปก่อนว่าเออระยะหนึ่งเขาเขากี่ไประยะหนึ่งก่อนเนาะ
เบิ่งไปก่อน ครับผมครับผม
เออถ้าเป็นจังได๋เฮาก็ยังค่อยการันตีอีกเทื่อนึง
เอาของจริงว่ากันครับเอาของจริงว่ากันเอาของจริงว่ากัน
อันนี้คือว่าเขาลงพื้นที่ลงแบบเต็มที่เลยต้องให้
แม่นครับ
แม่นครับแม่นครับ
ครับ
ฝากติดตามนะครับ ครับผมขอบคุณครับ
ครับผม
ครับครับครับ
พ่อ ต้นที่มันออกอยู่แล้วนะไม่ดีพ่อฉีดอยู่แล้วเชื่อ